เวลาคนที่ชอบอยู่คนเดียวนานๆเนาะเวลาเข้าสังคมจะรู้สึกกลัวมากๆเนาะว่าต้องทำตัวยังไงจะต้องเปิดพูดยังไงไม่ต้องฝืนตัวเองที่จะต้องไปคุยกับเขาแค่ทำกายภาพเราให้เปิดกายภาพเปิดเป็นไง ร่างกายมืออยากกอดอกปากบึ้งเงี้ยใครอยากจะคุยด้วยใช่ป่ะเวลาเราไปอยู่ที่สังคมเราไม่ต้องไปคุยกับใครก็จริงแต่เราทำกายภาพให้เปิดยิ้มแค่ยิ้มอะทุกคนยิ้มใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ยิ้ม ทำตัวเป็นมิตรอะทุกคนก็อยากจะเดินเข้ามาห้องน้ำอยู่ไหนคะแล้วถูกปะแค่นี้เองอะแต่ถ้าเราทำตัวแบบ อยู่ในมุมเนี่ยใครจะอยากมาคุยเขาก็รู้ไอ้นี่กูถามไม่ต้องไปตอบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
บางทีเราไม่ต้องเรียกร้องแต่ว่ารู้สึกเปิดอะแล้วเดี๋ยวมันคือการต้อนรับอะ
อบรับ ใช่คือการต้อนรับ
เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะมาเนาะ
พอเรียมเชื่ออย่างเงี้ยยามลองใช้ทฤษฎีนี้กับตัวเองเวลาไปอยู่กับสังคมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาที่ยามไปอยู่ในสังคมแล้วยามทำตัวอย่างเงี้ย ก็คือไม่มีใครอยากจะเข้ามาคุยนะถูกไหมเวลาต้องไปเจอผู้คนแล้วเราต้องฝืนเป็นคนที่เราไม่ใช่อ่ะมันเหนื่อยมากๆมันเหนื่อยแล้วมันก็พอถึงจุดจุดนึงที่เราไม่ไหวสภาพจิตใจเราไม่ไหวเราก็กลายเป็นคน toxic
ถ้าเราฝืนที่จะบิวสิ่งที่มันไม่ใช่เรา ขึ้นมาเรื่อยๆมันเหมือนเราค่อยๆห่างเหินจากตัวเองไปเรื่อยๆอะ แล้วเราก็จะรู้สึกฝืนเราจะรู้สึกเศร้าหรือจะผิดหวังกับตัวเองหรือบางทีมันเหมือนจะ fulfill อะไรบางอย่างแต่สุดท้ายมันก็เติมไม่เต็มสักทีเพราะว่าสุดท้ายมันไม่ใช่เสียงของเราจริงๆอะ ดังนั้นมันเลยจำเป็นประมาณหนึ่งที่เราจะกลับมาฟัง เสียงแท้ๆของเราอะ
เดินมาข้างหน้า3 9 1 2 3ปฏิบัติ1 2 3โอเคเดินถอยหลัง3 1 2 3ไปทางขวา2 9 1ตึ๊ด2ปุ๊บกลับไปซ้าย1ปุ๊บ2ไป เดินไปไหนก็ได้ ดี เอาจังหวะที่ร่างกายเราอยากจะใช้มันจังหวะไหนก็ได้จะช้าจะเร็ว จะวิ่งก็ได้ ตอนที่แยมมีความทุกข์อะค่ะแยม จมดิ่งเรียกว่าจมดิ่งไม่มีสติเนาะแล้วก็อินไปกับความทุกข์ซะมากเกินจนร่างกายเรา มันสู้มันซีดมันทรมานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามีสติขึ้นมาเรารู้สึกว่า มันเป็นที่ร่างกายนะเนี่ยร่างกายมันมีความสัมพันธ์กับความรู้สึกข้างในเพราะฉะนั้นทำยังไงดีให้ความรู้สึกข้างในมันเปลี่ยนลองไปอาบน้ำแยมเริ่มจากการลองไปอาบน้ำแล้วสังเกตตัวเฮ้ยทำไมตอนที่เรายังไม่อาบน้ำอ่ะ มันดิ่งนะแต่พอเราหลังจากอาบน้ำแป๊บเดียวอ่ะมันสดชื่นเราสัมผัสทุกอย่างตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ตัวแต่พอเราไปเปลี่ยนร่างกายอ่ะ มันเปลี่ยนอารมณ์ข้างในเรารู้สึกถ้าเกิดว่าทำอะไรมากกว่าการอาบน้ำล่ะมันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนแยมก็เลยลองมาเฮ้ยงั้นลองมาเต้นซิลองมาออกกำลังกายลองเคลื่อนไหวร่างกายซิพอเริ่มออกกำลังกายแล้วลองเคลื่อนไหวอะค่ะโอ้ข้างในมันดีมัน shift up แบบวันต่อวันเลยวันนี้ระดับนี้วัน มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันแบบก้าวกระโดดมากๆจากการที่เรามาเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเอง
ร่างกายอ่ะการเคลื่อนไหวของเราอ่ะหรือว่าการเปลี่ยนทางกายภาพ physical เนี่ยมันก็มีผลกับความรู้สึกของเราเนาะ
ใช่ใช่
ทั้งเคมีทั้งความรู้สึกเนาะ
ใช่
ความเป็นเด็กในตัวเราเขาก็สนุกเนาะเหมือนเรากลับมาได้เคลื่อนไหว
ใช่ ได้ connect กับตัวตนที่เป็นเด็กข้างในจริงๆข้างในเราอะทุกคนนะก็มีความเป็นเด็กอยู่เนาะเราแค่ไม่แสดงมันออกมาแต่พอเราได้เคลื่อนไหวในแบบที่มันเป็นอิสระมากขึ้นเรารู้สึกว่าได้ปลดปล่อยตัวตนข้างในอะ
อ่า
inner child นะ
อืม
มันปลดปล่อยออกมาให้เขาได้โลดแล่นบ้างใช่
สับ เทคนิค <laughs>
มันรู้สึกสดชื่นสดใส เราเหมือนได้ใช้ชีวิตกลับไปเป็นตอนอายุ4ขวบอีกทีนึงอะค่ะมันรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วยังรู้สึกว่า วัยรุ่นและวัยทำงานเนาะเวลามันจะถึงจุดช่วงที่เขาจะปล่อยวางได้จริงๆอ่ะมันจะมี timing ของเขาอยู่เพราะฉะนั้นอยากปล่อยวางทันทีอันนี้อาจจะยังไม่ได้แค่ยอมรับมันไปอะค่ะไม่ว่าเราจะมีความทุกข์หรือมีความสุขอะอย่าไปต่อต้านมันแบบฉันไม่อยากทุกข์เลยพอไม่อยากทุกข์ปุ๊บอะมันก็ยิ่งทุกข์ เดี๋ยวต่อไปยังอยากให้ทุกคนอะเคลื่อนไหวในแบบที่ เป็นรูปแบบของสัตว์ ในอุดมคติของเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมี discussion กัน การทำ animal character method เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าปกติเราจะเห็นสัตว์ใน character แบบนึงแล้วเราก็มีความเชื่อแบบนึงเกี่ยวกับเขาใช่ไหมคะพอเราเอามาใส่ตัวเองอะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะ เราเป็น character แบบไหนบางคนเขาไม่รู้ตัวไงว่าจริงๆข้างในเขาเป็นอย่างนั้นพอเขาได้มาลองใช้ inner แบบสัตว์แบบนั้นน่ะเขาก็จะรู้สึกอ๋อจริงๆฉันเป็นคนชอบอ้อนจริงๆฉันเป็นคนเข้มแข็งฉันเลยไม่ชอบคนที่อ่อนแอไงฉันแบบมีพลังงานอย่างนี้ฉันเลยหงุดหงิดง่ายกับคนที่ทำตัวเป็นสล็อตเขาไม่ชอบบุคลิกแบบเสือเพราะเขาเป็นสล็อต เขารู้สึกว่าแบบเสือมันน่ากลัวเขาก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นและบางคนที่เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาสามารถไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นเขาสวมหมวกแบบนี้ตำแหน่งแบบนี้เขาควรจะต้องใช้ character แบบไหนให้มันสอดคล้องกับ character inner เขาที่มันจะไม่ฝืนมากเกินไปมันจะทำให้เขาประยุกต์ใช้ได้กับสถานการณ์หลายๆแบบเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายหรือการที่เรามีบุคลิกต่างๆมันมาจาก inner เนาะเราไม่ใช่เปลี่ยนบุคลิกแล้วค่อยไปเปลี่ยน inner แต่เราเปลี่ยนจาก inner ไปเป็นบุคลิก
กลับมาเจอว่าจริงๆเราเป็นใครหรือว่า character เราเป็นยังไงเรา inner เราเป็นยังไงแล้วเราก็ express ด้านที่เป็น strong และก็ weak ของเราได้เรียนรู้ว่าจุดไหนจุดแข็งจุดดีแล้วเอาไปทำงานต่อกับโลกข้างนอกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่พี่ ส่วนใหญ่อะเราจะเป็นในแบบที่เราอะพลิกมาทั้งสิ้นการที่เราเสพสิ่งต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ มันมีบางอย่างที่ซึมซับเข้ามาอย่างเช่นเราชอบครูคนนี้เราชอบคนพูดเราจะผสมผสานต่างๆมาเป็นบุคลิกเราทั้งสิ้นอะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราลองได้อยู่กับตัวเองอะ ลองสังเกตมันจะไม่ค่อยมี character สังเกตไหมเวลาที่เราไม่อยู่กับใครนานๆแล้วออกไปเจอผู้คนอ่ะ มันไม่มี character เลยนะมันจะซื่อๆทำตัวไม่ค่อยถูกมือไม้ไปทางไหนนั่นน่ะคือความซื่อใสๆเลยอ่ะมันไม่มี character ค่ะ จริงๆเราไม่มี character character คือการที่เรา pick สิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบมาใส่ตัวเองแล้วฝึกฝนมัน
มันคล้ายๆกับการปรับพฤติกรรมไหมเหมือนเราทำอะไรซ้ำๆมันก็กลายเป็นตัวตนเรา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอถ้าอยากเปลี่ยนอ่ะเราก็ต้องคอย repeat
ใช
พฤติกรรมให่ม่เข้าไปอย่างเงี้ยไหม
ใช่ใช่เหมือนสร้างนิสัยสร้างกล้ามเนื้อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนความชอบมาก่อนความชอบมาก่อนแล้วเราก็ฝึกที่จะพูดแบบนี้หรือฝึกที่จะเดินแบบนี้มันก็กลายเป็น character เราในที่สุดอะไรเงี้ย
เหมือนเราก็ setting default setting เรามาประมาณนึงว่าแบบเราจะ
อ่า
character แบบทรงประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นการผสมของการเสพด้วย
ผสม ด้วย
เออเออเออ
ใช่อยู่ที่เราซื้อหรือเปล่าด้วยใช่เออแต่เราจะมีการ
เออซื้อจะซื้อไม่ซื้อ
setting บางอย่างอยู่แล้ว
เออ default setting ประมาณนึง
ระดับหนึ่งใช่
<laughs>
ลุ้นไปด้วย
เก่งมาก
แยมมีความเชื่อที่ว่าเราอยู่คนเดียวมันมีความสุขก็จริงค่ะแต่มันความสุขระดับเดียวความสุขสงบเวลาอยู่คนเดียว แต่เวลาที่เราขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนานเกินไปอะค่ะมันจะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวและมันจะมีความทุกข์ต่อเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่เป็นลบ เราทะเลาะอะไรกับใครก็แล้วแต่หรือมีความตึงมีความอะไรอย่างเงี้ยสังเกตว่าเราจะมีความทุกข์ แต่ถ้าช่วงเวลาไหนของชีวิตของเราอะที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างแบบบวกแบบดีอะรู้สึกขอบคุณรู้สึกเมตตารู้สึกชื่นชมยินดีรู้สึกรักกันอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นน่ะชีวิตเราจะมีความสุขสังเกตไหมคะเราจะมีความทุกข์ต่อเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับผู้คนแบบ toxic เรามีความขัดแย้งกับผู้คนนะคะมันจะแตกต่างกับความทุกข์ทางด้านร่างกายอย่างเช่นเราเจ็บปวดหรือหิวหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันไม่ทรมานเท่าความทุกข์แบบมีความสัมพันธ์ที่ติดลบกับผู้อื่นนะเวลาคนเป็นซึมเศร้าหรือดิ่งหรืออะไรเงี้ยต้นเหตุมันมาจากความสัมพันธ์ทั้งสิ้นนะคะ
จริงๆพอฟังแล้วก็น่าสนใจดีคือจริงๆแล้วมันแทบจะตอบได้ทุกอย่างหมายถึงว่าความสัมพันธ์กับเราต่อสิ่งต่างๆอ่ะมันครอบคลุมทั้งหมดเลยนะทั้งความสัมพันธ์ทั้งงานหรือความมั่นคงอะไรก็ตามอ่ะความสัมพันธ์ของเราต่อสิ่งต่างๆอ่ะนั่นแหละคือ
อืม มัน connect กันหมด
เออมันคือสิ่ง มันทำให้ เกิดความรู้สึกเออมันทำให้เกิดความรู้สึกดังนั้นเราสัมพันธ์กับสิ่งนั้นๆยังไงอ่ะ
happiness connects เวลาคนที่ชอบอยู่คนเดียวนานๆเนาะเวลาเข้าสังคมจะรู้สึกกลัวมากๆเนาะว่าเราจะต้องทำตัวยังไงจะต้องเปิดพูดยังไงแต่รู้สึกว่าตัวเองต้องการสังคมแต่รู้สึกว่ามันเข้ายากเหลือเกินอะไรเงี้ยให้ไม่ต้องไปเวลาไปอยู่ในสังคมอ่ะไม่ต้องไป ฝืนตัวเองไม่ต้องฝืนตัวเองที่จะต้องไปคุยกับเขาแค่ทำกายภาพเราให้เปิดกายภาพเปิดเป็นไง ร่างกายมืออย่ากอดอกปากบึ้งเงี้ยใครอยากจะคุยด้วยใช่ป่ะเวลาเราไปอยู่ที่สังคมเราไม่ต้องไปคุยกับใครก็จริงแต่เราทำกายภาพให้เปิดยิ้มแค่ยิ้มอะทุกคนยิ้มใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ยิ้ม ทำตัวเป็นมิตรอะทุกคนก็อยากจะเดินเข้ามาห้องน้ำอยู่ไหนคะแล้วถูกปะแค่นี้เองอะแต่ถ้าเราทำตัวแบบ อยู่ในมุม ใครจะอยากมาคุยเขาก็รู้ไอ้นี่กูถามไม่ต้องไปตอบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
เรานึกถึงคำว่าแบบ vibing อ่ะคือ การสั่นสะเทือนของเราอ่ะ
ใช่
คือบางที
ทำตัวเองให้มันแบบ
เราไม่ต้องเรียกร้องแต่ว่ารู้สึกเปิดอ่ะแล้วเดี๋ยวมันคือการต้อนรับอ่ะ
อบรับ ใช่คือการต้อนรับ
เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะมาเนาะ
จริงค่ะใช่แค่เราเชื่อไหมว่าแยมอ่ะลอง แยมพอแยมเชื่ออย่างเงี้ยแยมลองใช้ทฤษฎีนี้กับตัวเองเวลาไปอยู่กับสังคมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาที่แยมไปอยู่ในสังคมแล้วแยมทำตัวอย่างเงี้ย ก็คือไม่มีใครอยากจะเข้ามาคุยนะถูกไหมเป็นพี่แมนเห็นแยมอยากเข้ามาทักไหมแยมเป็นไงบ้าง
<laughs> ไม่คนนี้น่าจะอยู่กับตัวเองอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ปะแต่ถ้าแยมแบบอยู่ที่โล่งแจ้ง
เออ
ผู้คนเดินผ่านมาแล้วแยมก็แบบว่า
อืม
คือเหมือนกับเราไม่ต้องระวังไม่ต้องฝืนที่จะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แค่เหมือนกับไม่ต้องถึงขนาดเข้าไป <gasps> พี่แมนสวัสดีค่ะเพื่อที่จะเข้าสังคมใช่ไหมไม่ต้องอ่ะคือถ้าเราไม่พร้อมเราก็แค่อยู่เฉยๆแล้วเราก็ทำกายภาพเราให้เปิด
เราว่าพอถึง moment ของมันอะเดี๋ยวโมเมนตัมมันจะพาให้คนแบบเข้ามา
ใช
ในแบ่บในเวลาและระยะที่มันถูกต้องเองอะดังนั้นแบบเราไม่ต้องพยายาม
ใช่
force ให้มันต้องเกิดขนาดนั้นเลย
ใช่แค่เรายิ้มคนก็อยากยิ้มให้เนาะพอเขายิ้มให้เอ๊ะ มีความสุขละ
<laughs>
เหมือนได้สะท้อนกลับแยมค่อนข้างจะเข้าใจมากๆเลยสำหรับคนที่มีสภาวะซึมเศร้าหรือคนที่อยู่ในช่วงเบิร์นเอาท์ดิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะจะให้มาทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นแถมยังต้องเคลื่อนไหวทั้งที่ตัวเองเต้นไม่เป็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะฉะนั้นแยมอยากให้ทุกคนลองไปฝึกกับตัวเองตื่นขึ้นมาค่ะดื่มน้ำเสร็จอย่าเพิ่งไปอาบน้ำลองเปิดเพลงอะไรก็ได้แล้วเต้นบ้าๆบออยู่หน้ากระจกคนเดียวหรือขยับกระโดดตบสัก10ทีก่อนก็ได้ค่ะแค่ลองฝึกเงี้ย21วันอ่ะใช้กฎ21เลย21วันลองดูค่ะแล้วจะรู้สึกว่าเราอยากตื่นเช้าแล้วรู้สึกว่าวันทั้งวันวันนั้นน่ะมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนยังไงบ้าง แยมท้าดีกว่าเอาอย่างนี้แยมท้าดีกว่าตื่นขึ้นมาดื่มน้ำเสร็จไปกระโดดตบ10ทีทุกวัน21วัน แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง
ทำไม
มาที่เวิร์กช็อปแยมได้เลย <laughs> มาที่เวิร์กช็อป
<laughs>
<laughs> มาฝึกกันดีกว่าอย่างเงี้ย
ขอบคุณสปอนเซอร์ <laughs> ขอบคุณสสสนะสำหรับสถานที่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ต้นทางเนาะผู้คิดริเริ่มกิจกรรมนะครับ แล้วก็ We Oneness นะ แล้วก็แยมด้วย แล้วก็คนที่มาร่วมกระบวนการนะ ก็ หวังว่าจะมีครั้งถัดๆไป ซึ่งมันมีอย่างแน่นอน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนอย่างน้อยๆเริ่มต้นคือที่ห้องตัวเองหน้ากระจกกับตัวเอง หรือว่าตอนไม่ต้องเห็นตัวเองก็ได้ <laughs> ถ้าคนเขินตัวเองเนาะมันอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวง่ายๆ อาจจะเป็นการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆครับ เหมือนแค่เคลื่อนไหวสักเล็กน้อย motion มันก็ไปหา emotion เนาะความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะ สร้างความเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่หรือว่าระยะยาวได้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนฮะก็เชิญชวนมาขยับร่างกายกันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างอ่ะให้ลองทำเหตุให้เปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวผลลัพธ์มันแตกต่างแล้วอ่ะเนาะ
Atomic Habit สุดๆ
ใช่ไหมเออใช่ป่ะให้ลองสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเครื่องบินน่ะบินองศาเดียวกันจากกรุงเทพไปถึงภูเก็ตอ่ะแต่ถ้าเขาเปลี่ยนแค่องศาเดียวมันไปถึงที่ไหน ลองคิดแค่เนี้ยค่ะทำทุกวัน21วันลองดูทำเล็กๆอ่ะแล้วมันเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ยิ่งใหญ่แน่นอน
ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆซ้ำๆอ่ะมันคือพฤติกรรมอ่ะดังนั้นแบบเราว่าอันนี้แหละคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจในชีวิต
ใช่ใช่ใช่มันคือเรื่องของการแบบว่าเปลี่ยนนิสัยเนาะสร้างนิสัยอะค่ะลองดูค่ะ
ใช่ใช่มันคือสร้างนิสัย